ก็สวัสดียินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันนะครับกัปตันหญิงนะครับ หรือว่าราชินีแห่งเงินค่าหัวนะครับผมหรือว่าโจรสลัดของเรานั่นเอง แต่เป็นเวอร์ชั่นผู้หญิงนะครับเพื่อนๆเกมนี้ก็ผมมีทุนมา สองพัน บาทนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวขออนุญาตเล่น bet ห้าบาทแล้วกันเอาไปห้าสิบหมุนนะครับเอาไปดูสิบ สิบบาทดีกว่าเนาะ
Yes!
ขออนุญาตเล่น bet สิบบาทนะเพื่อนๆเออนะครับ ค่อยลุ้นหน่อยมาดูกันว่า สองพัน บาทของเรานะครับ มันจะทำกำไรได้หรือเปล่านะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะ
Nice. Excellent.
วันนี้จะได้กำไรหรือเปล่านะครับ
Come on.
ไหลดีวะเฮ้ย
Great job.
เป็นสิบบาทไหลดีนะเพื่อนๆก็รับชมนะครับ เพื่อความบันเทิงด้วยแล้วกันนะครับผม
Yes! Wow!
แต่ดูเหมือนมันจะไม่จ่ายเลยนะ
Nice.
วายมาสวย
Excellent. Come on. Yes! Nice. Yes! Nice. Yes!
ก็เทอร์โบหน่อยแล้วกันนะเพื่อนๆ
Excellent.
ท่านผู้ชม scatter
Yes! Nice. Yes! Nice.
คิวมาสวย
Excellent. Yes! Nice.
เดี๋ยวเล่นเล่นถ้าเล่นไปสิบบาทไม่ไม่ไม่จ่ายนะครับ เดี๋ยวเราปรับเป็นยี่สิบบาทนะครับเพื่อน
Wow! Come on. Come on. Nice.
Yes!
โอเคก็ยังไม่จ่ายนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเป็น bet ยี่สิบบาทแล้วกันนะครับไล่ bet ไปเรื่อยๆก่อนเอาไปก่อน ห้าสิบหมุน
Nice. Yes!
จ่ายยากนะเกมนี้รู้สึกว่า
Nice. Excellent.
ไม่เหมือนผู้ชายแล้วผู้ชายมันจ่ายนะ
Yes!
อันนี้หมดไปห้าสิบหมุนแล้วนะเพื่อนๆก็ยังไม่จ่ายอีกนะ
Nice. Yes! Nice.
นาฬิกาสวย
Yes!
มาสวยอีก
Wow! Nice.
วายมาสวย
Excellent. Yes! Nice.
คิว
Excellent. Come on. Yes!
อือหือ
Wow!
โอ้โหนะครับเมื่อกี้เนี่ยแบบว่า
Nice.
เมื่อกี้นี่มันเหมือนจะจ่ายนะแต่ว่ามันก็ไม่จ่าย
Excellent. Yes!
ปืน อือหือ
Wow! Nice. Yes! Wow! Great job.
ร้อยห้าบาท ถ้า scatter ไม่มาเราก็จะปรับ bet ขึ้นไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆเนี่ยตั้งแต่เล่นมาเนี่ยไม่เข้า
Nice. Excellent.
scatter เลย แข็งจริงๆนะวันนี้เดี๋ยวต้องยอมแพ้มันว่ะ
Yes! Great job.
อืมสองร้อย
Nice. Great job.
โอ้ไวมานะเสียดายว่าไม่มีตัวจ่ายต่อ scatter ว่าไงเฮ้บ โอ้โห ต่อหน้าต่อตาเมื่อกี้นี่มัน
Yes!
เมื่อกี้นี่มันจะร่วงลงมาแล้วนะเพื่อน
Nice. Excellent.
โอเค ขออนุญาตเล่น bet สามสิบแล้วกันนะ สามสิบสามสิบหมุนนะครับถ้าไม่มานี่ไปละนะครับเพราะว่าโดนมันแน่นอน อือหือ scatter อืม เหมือนจะเข้านะสองรอบละเป็นแบบนี้
Yes!
Nice. Yes! Nice. Excellent. Yes! Wow! Nice. Yes! Nice. Yes! Nice. Yes! Wow! Nice. Excellent.
โอเคนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ขออนุญาตฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน มันไม่จ่ายเลยนะครับผม
Yes!
ก็มีทุนมาสองพันก็โดนไปเจ็ดร้อยแล้วกันนะครับ ตีไป
Nice.
โอเค เอาไปเล่นเกมอื่นดีกว่านะครับ อ้าว เอา เอาถ้าโดนไปหนึ่งพันแล้วกัน
Nice.
เพราะว่ามันไม่จ่ายเลยนะเพื่อนๆ
Yes!
โอเคครับ รับชมเพื่อความบันเทิงแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีสวัสดีครับผม